อุ้ย
ครับไม่ทราบอันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาม้าค่ะ
ปลาม้า
อือฮึ
อันนี้ตั
ตัวประมาณ3.7 โลค่ะ
วมา3.7 โล
ใช่
ที่บ้านสวนแผ่นดินแม่เราก็มีปลาม้าให้ได้ทานกันมาบางปลาม้านี่ถ้าไม่ทานปลาม้าถือว่าไม่
ไม่ถึง
มาไม่ถึงมาปลาม้าครับ
ถึงบางปลาม้า
นี่ครับหน้า
หน้าแบบนี้นะคะปลาม้า
โอเค อ๋อหน้านี่มีคีบมีนั่นใช่ครับ
หน้าแบบนี้
แล้วก็คือจะเจอแม่ครัวคุณรัตนาพันธุนะครับซึ่งเป็นลูกคนที่ห้า
ค่ะ สาม
คนที่สามของตระกูลพันธุแล้วก็มีหลานแล้วครับหลานแอนหลานแอนหรือชื่ออะไรนะ
ที่สามค่ะ น้องสาวน้องชายครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อหลังพันธุครับ
หลานพันธุคุณหลังก็จะคอยเป็นไงฮะคอยดูบริการให้
ใช่ครับ
ครับนะฮะ
กับลูกค้า
สั่งปลาม้าแล้วทำเมนูอะไรได้บ้างครับเนี่ยไหนลองแนะนำครับ
ได้หลายอย่างต้มย
ต้มยำปลาม้าครับผัดฉ่าปลาม้าครับปลาม้าลวกจิ้มครับผม
ไปปลาม้า แล้วอีกครับ
แล้วก็
ำแกงป่า
แกงป่าได้ครับ
ปลาม้าแดดเดียวก็ได้ปลาม้าสามรสแต่ถ้าเป็นแดดเดียวนี่ก็ต้องเป็นตัวแบบ
เดียว ค่ะ ก็ได้ ก็ต้องเป็นตัวเล็กๆประมาณสักใช่
เล็กๆ
ตัวประมาณ8ตัวโลหรือ7ตัวโลค่ะ
อันนี้ถอดเกล็ดมายังครับเนี่ย
ยังครับยังไม่ถอดเลยนี่
อ๋ออันนี้ตัวผู้ตัวเมียฮะพอรู้ไหมฮะดูรู้ไหมฮะ
ผู้ตัวเมียพอรู้ไหม
พอดูออกไหมตัวผู้ตัวเมีย
จะดูไม่ออกนะ
ครับ
เพราะซื้อมาก็ตัวยาวๆอยู่แล้ว
โอเคครับแล้วเจอกันที่
บ้านสมพินแม่ครับผม
บ้านสวนแม่ส่วนปลาม้าตัวนี้ก็ไปทำที่ของตัวเองคือเป็นต้มยำ
ใช่
ต้มยำครับ
ปลาม้า
ต้มยำโอเค
โอเคครับตัวนี้เราจะทำถ่ายทำรายการเลือกรายการของแซ่บสดเดือดวันนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ